แต่ยังไงตอนนี้เชื่อว่าหลายเรื่องเขาต้องเตรียมแผน2แล้วแหละ
ครับ
worst case scenario ต่างๆกรณียุบพรรคกรณี แกนนำ44 คนโดนใบดำเนี่ยจะวางยังไงเขาต้องคิดแผน2ไว้
พี่วี รอบแรกนะคุณดูนะ ปิยบุตรธนาธร ช่อ
ครับ
อันนี้แก่นแกนเลยนะ พอถูกสั่งห้ามปุ้งชุดนี้หยุดเราได้ชุดสองมาก็เป็นพิธาชัยธวัฒน์
อืม
โรม
ใช่
วิโรจน์
ไอติม
ไอติมรอบนี้ถ้าตัดชุดนี้ออกชุดกรรมการบริหารพรรคที่มีพิธาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
ครับ
คุณไล่ดูนะในส่วนนั้นนะแกนหลัก
อืม
ของพรรค
หายไปเลย
หายไปหมดเลย จะเหลือไอติมครับ
<laughs>
เพราะไอติมไม่ได้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคในรอบที่แล้ว
อ่า
โรมเป็น
โลมเป็น
เห็นไหมล่ะ จะเหลือใครอีกจะเหลือ
ก็
รัชนก
รัชนกก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้หมู่หรือจ่า
เออ
ในคดีทางการเมือง
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น การเดินในบริบททางการเมืองหลังจากนี้ของก้าวไกลเนี่ย ชวนติดตามอย่างยิ่งว่ายังทำหน้าที่เต็มรูปแบบหรือไม่ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าด้วยเรื่องของ กรณีของพรรคก้าวไกลและคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นำเสนอเป็นนโยบายแก้มาตรา 112 และก็ศาลตัดสินว่า เข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วหลังจากนั้นจะไปยังไงต่อ
คำถามคือหลังจากนี้ก้าวไกลจะไปยังไง คำสั่งศาลแบบนี้เพราะมันเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของ พรรคเกี่ยวข้องทั้งเรื่องตัวบุคคล
ครับ
แกนนำของพรรคต่างๆเยอะแยะหมด
ประเด็นต่อมาใน ช่วงวันพฤหัส คุณเรืองไกรรีกิจวัฒนะ
ครับ
คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษร
อืม
ไปร้องต่อกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรค
ครับ เออ
เพื่อให้ดำเนินการตามคำสั่ง หรือว่าข้อวินิจฉัยของศาลตามข้อเท็จจริง
แล้วก็คนร้องอีกคนหนึ่งคนในสนธิยาไปปปช.
เห็นไหมล่ะ
คือทั้งสององค์กรอิสระเนี่ยหลังจากบอกศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ไปหมดเลย
มันบอกว่ายังไงครับ
ครับ
ในสองนัยยะเนี่ยมันบอกเราสองเรื่องหนึ่ง ในแง่ของคุณธี
ธีรยุทธ์
รยุทธ์กับคุณเรืองไกร ร้องไปตรงนี้มุ่งเน้นไปตามพรบพรรคการเมือง ซึ่งในมาตรา
มาตรา 92 ใช่
92 ล้อไปกับมาตรา 93 ทั้งสองมาตราเนี่ยนำผลไปสู่เรื่องเดียวครับ เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัย
ครับ
นำคำตัดสินคือยุบพรรคและตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรค
ถูกต้อง
อันนี้ตามกฎหมายนะถ้าขัดตาม วงเล็บ1กับวงเล็บ2ถ้าเดินไปตามปปช.มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า 44 สสเนี่ย จะโดนหนักว่าด้วยเรื่องจริยธรรมทางการเมือง
ผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ ตีความแน่นอนนี้
แล้วกรณีผิดจริยธรรมร้ายแรงนะ
ครับ
ในกฎหมายนั่นน่ะ เราเห็นแล้วกรณีของคุณพันนิกา
คุณช่อ
คุณช่อ มันตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตใช่ไหม
ใบดำไหม
โอ้โห
<laughs>
หนักหน่วง เกมการเมืองหลังจากนี้ไปเอาเฉพาะพรรคก้าวไกลนะถ้าเอา44นะ
ครับ
40หรือ 44 44คนตัดออกไปจากจำนวนสสและปาร์ตี้ลิสต์ยุ่งเลยเหลือเท่าไหร่
44 ก็
จาก151
ครับ
หายไป44คนเหลือ100กว่าคน
ก็ต้องไปดูว่าตอนนี้ใน44เป็นสสอยู่กี่คนสสปัจจุบันเพราะนี่มันเป็นชุดสสชุดเก่าใช่ไหม ที่ไปยื่นตอนนั้นนะต้องมาดูว่าตอนนี้เหลือกี่คนแต่ถ้าเป็นบัญชีรายชื่อไม่เป็นไรก็
ใช่
ถ้าเลื่อนก่อนแต่ถ้าไม่เลื่อนก่อนลำบาก
มันอยู่ที่การตัดสินใจของพรรคว่าจะทำยังไง ถ้าปาร์ตี้ลิสต์ลาออก
ครับ
เพราะรู้อยู่แล้ว ว่าตัวเองมีโอกาสสุ่มเสี่ยงแน่นอน
ครับ
ถ้าลาออก คนรุ่นใหม่ก็ขึ้นไปจำนวนปาร์ตี้ลิสต์เท่าเดิมถูกไหมแต่ถ้าไม่ลาออกยันยืนยันจะทำงานในสภา
เท่าเดิม แต่กรณีของอนาคตใหม่ตอนนั้นเขาไม่ลาออกเพราะเขาต้องการยืนหยัดความถูกต้อง จะไม่เล่นเกมแบบลาออกก่อน
ใช่
เพื่อที่จะแบบไอ้นั่นใช่ไหมเขายืนความถูกต้องว่าสิ่งที่ตัดสินนั้นผิดเลยยืนแบบนี้ สุดท้ายก็เสียงปฏิริษีก็หายไปตอนนั้น
ประเด็นก็คือบริบททางการเมืองตอนนี้ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมพี่วี
ครับ
เขาก็ประเมินกันเหมือนกันหลังจากคำวินิจฉัยของศาลวิตกกังวลว่าดาบสองมันจะลง พอลงแล้วมันลงเร็วพอลงเร็วมันจะเกิดอะไรขึ้นมากลัวการเมืองบนท้องถนนอีกรอบหนึ่ง
โอ้ เพราะอย่างที่เราพูดนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามันโอ้มันบรรยากาศมันเริ่มตึงๆนะบรรยากาศไม่ค่อยดีนะ
ครับ
อารมณ์มันจะตึงเครียดนิดหน่อย
สภาอุดก็วิตกกังวลเรื่องนี้
ใช่
ผมมีโอกาสพูดคุยกับหอการค้าต่างประเทศ เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องนี้กลัวบริบทว่า คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะคนที่สนับสนุนแนวคิดแบบก้าวไกล
ก้าวไกล
จะลงสู่ท้องถนนอีกระลอกหนึ่ง
แบบนั้นเหรอกลัวแบบนั้น
เขากลัวแบบนั้น เพราะปลายทางเขาก็ประเมินพอๆกับที่ ทุกท่านพอจะประเมินได้นั่นคือ
ครับ
นำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกล ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค และมันจะนำไปสู่ ความรู้สึกของผู้คนและจะลงถนน
กลัวแบบนั้น
กลัวแบบนั้น
เพราะฉะนั้นบรรยากาศเหล่านี้ต้องบอกไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีก่อนนะ
ครับ
แต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่ได้ ก้าวไกลเองเขาประชุมเหมือนกันนะว่าจะรับมือยังไง แต่ละสมมติฐานต้องวางถ้ากรณีแบบนี้ต้องทำยังไงต้องทำยังไงอะไรแบบนี้ต้องวางแผน
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าบริบทเป็นไปตามที่เราประเมิน
ครับ
ก้าวไกลตอนนี้เราต้องชมหนึ่งนะ ในการทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยอย่างน้อยได้ทำหน้าที่ ชนแหลก
ครับ
ชนดะ แล้วก็ข้อมูลของฝ่ายค้านเนี่ยเป็นชุดข้อมูลที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องหันมาพิจารณา
ใช่
แต่พอบริบทว่าด้วยยังเจอกับดักแบบเนี้ย ถามว่าบริบทของความเป็นพรรคฝ่ายค้านเต็มรูปแบบชกแบบไม่ยั้งหมัดอ่ะ
ครับ
มันจะกลายเป็นชกแบบยั้งหมัดหรือเปล่า
ก็ต้องมาดูว่าก้าวไกลจะเดินยังไงแต่ยังไงตอนนี้เชื่อว่าหลายเรื่องเขาต้องเตรียมแผน2แล้วแหละ
ครับ
worst case scenario ต่างๆกรณียุบพรรคกรณี แกนนำ44 คนโดนใบดำเนี่ยจะวางยังไงเขาต้องคิดแผน2ไว้ แต่ความเป็นสถาบันการเมืองเนี่ยของเขาเนี่ยคงอยู่แหละแต่เพียงแต่คนนั่น
แต่ถึง
อุดมการณ์ทางการเมืองความเป็น branding ของพรรคเนี่ยชัดเจนมากแต่คนที่มาขับเคลื่อนตรงนี้
พี่วี รอบแรกนะคุณดูนะ ปิยบุตรธนาธร ช่อ
ครับ
อันนี้แก่นแกนเลยนะ พอถูกสั่งห้ามปึ้งชุดนี้หยุดเราได้ชุดสองมาก็เป็นพิธาชัยธวัฒน์โรม
ใช่
วิโรจน์
ไอติม
ไอติมรอบนี้ถ้าตัดชุดนี้ออกชุดกรรมการบริหารพรรคที่มี พิธาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
ครับ
คุณไล่ดูนะในส่วนนั้นนะแกนหลัก ของพรรค
หายไปเลย
หายไปหมดเลย จะเหลือไอติมครับ เพราะไอติมไม่ได้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคในรอบที่แล้ว โรมเป็น
โลมเป็น
เห็นไหมล่ะ จะเหลือใครอีกจะเหลือ
ก็
รัชนก
รัชนกก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้หมู่หรือจ่า ในคดีทางการเมือง
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น การเดินในบริบททางการเมืองหลังจากนี้ของก้าวไกลเนี่ย ชวนติดตามอย่างยิ่งว่ายังทำหน้าที่เต็มรูปแบบหรือไม่
อันนี้น่าคิดมากเขาจึงคือตอนนี้ถ้าบอกว่าถ้าเจอ มีการล้างไพ่อีกรอบเนี่ยโอ้แถว3แถว4ของก้าวไกลนี่ไม่ไหวมันผลิตคนทันไหม
ไม่ทัน ประเด็นต่อมาต้องพิจารณาควบคู่กันไปด้วยคือ สภากำลังเดินเรื่องอยู่ว่าด้วยเรื่องพรบนิรโทษกรรม
โอ้ยตั้งแต่วันพฤหัสเลยไง
ใช่
ที่มีของภาคประชาชนอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ภาคประชาชนนี่เข้มมากนะเข้มมากนะ
ของพรรคเก้า
ของประชาชนนี้ก็เสนอว่า นักการเมืองไอ้นักโทษทางการเมืองเกี่ยวข้อ112เนี่ยได้รับการนิรโทษกรรมด้วยนะ
ใช่
ซึ่งอาจจะต่างกับของพรรคเพื่อไทย หรือว่าหลายๆพรรค
ใช่
เนี่ยมันจะไปยังไง
อันนี้ก็ ในบริบททางการเมืองมันจะเดินเป็นแบบนี้รอดูว่าผมว่าการเมืองเนี่ย พอ ฟันฉับเข้าไปที่ก้าวไกลรอบเนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลในเรื่องมิติทางการเมืองในสภาครับและ มันส่งผลอีกตัวหนึ่งก็คือ รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย หายใจคล่องคอมากขึ้น
จะดีใจหรือเปล่าไม่ได้สิฮะไม่เกี่ยวแต่ทำตัวเองให้แข็งแกร่งที่สุดสิ
เอาก็ไอ้บรรดากลไกทางสภาเนี่ยมันไป ทอนกำลังของก้าวไกล ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นรัฐบาลและก็ตัวสภาเนี่ย
ครับ
น่าติดตามอย่างมากว่า มันจะเป็นอย่างไรมันจะอ่อนแรงลงหรือไม่
แต่ว่าไม่รู้ว่าขั้นตอนการเสนอยุบพรรคเพิ่งเริ่มเนี่ยแต่ว่าบางพรรคเนี่ยตอนนี้ เตรียมเบ็ดไว้แล้ว
ทำอะไร
ไว้ตก <laughs> เบ็ด
ไปตกปลาในบ่อเพื่อน
ตกปลาบ่อเพื่อนแล้วบางพรรค
เอาการตกปลาในบ่อเพื่อนไอ้รอบที่แล้วเราเห็นแล้วนะ
มีตกแล้วนะ
มีหลายๆพรรคไปตกปลาในบ่อเพื่อนหลังจากก้าวไกลแพ้แตก
หลังจากอนาคตใหม่
หลังจากอนาคตใหม่แตก ผลปรากฏว่ายังไงพอลงเลือกตั้งคนเหล่านั้นกลับมาไหมพี่บี
โอ้ตกหมด
ตกหมด
ตกหมด
รอบนี้ไปตกปลาทำไมอ่ะ
ไม่เขาเอาแค่มาต่อรองก่อนเฉพาะหน้าก่อน
คุณกำลังบอกว่าหมายถึงจำนวนมันมากขึ้น
จำนวนมากขึ้น
อ๋อ
ก็ต่อรองก่อน